วันนี้เราจะมาทำ ไก่ฝอย กันนะคะ แล้วก็ไปต้มมาแล้ว ประมาณ 10-15 นาที แล้วก็มานั่งฉีก ฉีกให้เป็นเส้น ไม่ต้องเป็นเส้นเล็กมากนะแต่เราไปทอดแล้วมันจะยุบ นั่งฉีกไปจนกว่าจะหมด ล้างมือแล้วนะคะ มือล้างแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปผ่านความร้อนอีกทีนึง ตามเส้นของอกไก่ เราจะมาทำไก่ฝอย นั่งฉีกจนกว่าจะหมดเนาะ เดี๋ยวเราไป รอดูตอน ทอดดีกว่าเนาะ